สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆพ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้า มานี่มาช่วง สองทุ่มฟินแลนด์พี่น้อง จะพาน้องหมามาย่างแถว ฟาร์มเนาะจ้ะป่าเขา สองข้างทางนี่ก็คือมีแต่ป่าเขา ถ้าย่างตรงไปนี่ก็ ไปจนสุดจนถึงเห็นตึกขาวๆป่ะพี่น้องแล้วก็สิเลี้ยวซ้ายนั่นอันนั้นก็คือไปห้างก็ได้เนาะจ้ะ โรงเรียนอยู่ใกล้ห้าง ทางนี้ก็สิเป็นถนนใหญ่ ทางขวามือจะ ขึ้นไปทางพุ่น มานอนได้สองคืนแล้วเนาะจ้ะ ตั้งแต่วัน ศุกร์ อืมใหญ่ของวันศุกร์ ศุกร์เสาร์ แล้วก็มื้อนี้ถ้านอนมื้อนี้ก็เป็นคืนที่สาม ดีพี่น้อง เงียบมากกลางคืนนี่สิบ่ได้ยินเสียงหยังเลยคือแบบมันเงียบมากอีหลี บ่ค่อยมีรถแล่นเนาะจ้ะ เสียงคนก็บ่ค่อยมี แล้วก็อากาศดี แต่ว่าช่วงเช้านี่ถึงบ่ายนี่สิฮ้อนฮ้อน ฮ้อนมาสองมื้อแล้ว ร้อนมากข้างในบ้านเก็บอยู่บ่ได้เลยเพราะว่าแถวมือเก็บอยู่มันเป็นบ้านแบบ บ่มีต้นไม้นะจ๊ะแถวแถวรอบๆบ้านเก็บได้ เนี่ย แล้วมันร้อนมาก ต้องนั่งอยู่ หลังบ้านจ้ะ มื้อนี้เจ็บสิว่าสิตำส้มตำเดี๋ยว บางเทื่ออาจสิมีโอกาสได้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่ง บรรยากาศหลังบ้านดีมาก เย็นสบายเนาะจ้ะแต่ว่าพาลูกชายออกไปเล่นบ่ได้กับน้องหมา มันสิเข้าไปนะหมามันสิข้ามไปรั้วเขาเนาะจ้ะมุด แม็ก แม่ยาแล้วก็ มานอนกับเตียบสองคืนแล้วเนาะจ้ะสองสามคืน แล้วนาสิกลับโบมื้ออื่นกับวันอังคาร นี่เลยพี่น้อง ข้าวสวยมาก ท่านก็สิเป็นบ้านคนคือกันย่างไปได้คือกันแต่ว่า มัน บ่สะดวกนะจะเข้าไปทางนี้ดีกว่า ตอนแรกจะว่าสิย่างขึ้นไปทางพุ่นขึ้นไปพุ่นแล้วก็ถนนใหญ่เจ็บ ก็เลยคิดว่าคิดในใจว่าโอ้ ถ่ายบรรยากาศแบบนี้ให้พี่น้องได้ดูก่อน เบิ่ง เขียวชอุ่ม ไปแม็ก คิดฮอดบ้านเลยพี่น้อง บรรยากาศคือบุรีรัมย์ แถวบ้านเก็บเลยเวลาวานเขาสิเลย ไปแม็ก พูน บ้านเจ็บอยู่ทางพูนพูน เจ็บยังมาจากทางพูน ถ้าเอเมนเขาโรงเรียนเจ็บกว่าสิบห้ายางไปทางนี้แล้วจ้ะ ใกล้สุด มีโรงเรียนอันไอ เนสซอรี่ของเด็กน้อย สะดวกสบาย ไปไหม ไอ้ดอกนี่มัน ไม่หนามตัวนี้ ใช่ไหม อืม ต้นมันมีหนามนะเนี่ย ถ้าอะไร มันคือไอ้ มันคือดอกไม้บ้านเฮานะไอ้ดอก หัวหัวหัวโลนอ่ะแม้ที่เวลาไหว้ครูแล้ว เขาจะเอาดอกสีม่วงมาเฮ็ดในพานนะจ๊ะแต่ว่าของ ของประเทศนี่คือต้นเขาที่สูง แล้วมีขน ไปแม็กเดิน ดมกินไหม อืม เอ็งรู้ไหมเนี่ยแม็กว่าเราย้ายบ้านใหม่แล้วนะเนี่ย เราไม่ได้กลับไปที่เดิมแล้วนะ คือมีแต่เจียบยางเนาะบัดนี้ <laughs> มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังบ่ชินไหมจ้ะก็คือแต่ก่อนอ่ะถ้าเจ็บเอาหน่อหมาไปย่างสิก็มันอยู่ในชุมชนเนาะคนก็สิแบบย่างออกมาเพ่นพ่านหลายหรือตามแบบ สวนสาธารณะ แบบ ให้คนย่างน่ะคนก็สิออกมาย่างหลายเนาะจากแถวแถวบนยูเก่านะ แต่นี่แบบมาอยู่ใหม่เนาะโอ้โห เงียบมาก เอ้ยแม็กซี่เดิน บ้านมีแต่หลังงามๆเลยอู้น สวยมาก โอ้ ของกระสาย นี่เลยมัน เป็ด มึงพี่น้องบ่ย่านคนได้เป็ดนี่ เราจะสิไปถ่ายไกลๆเบิ่งเด้อ นอนหลับในน้ำอีก อ๋อ เมื่อวานก่อนที่ หมู่เจียกับแม่ยามาไปซื้อของกับไปทางนี้เลยจ้ะเป็ดหมู่นี้ก็อยู่จั่งซี้แหละหากินในหนองนี่ เข้าไปใส่เลย รับแล้ว ถ้าเป็นแถวบ้านเฮานี่ก็คือสิบิน มีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดกำลังไหวมาเจ็ด แปดพูน เก้าสิบ สิบเอ็ด อยู่บนโขดหินทั้งหมดพี่น้อง สิบเอ็ดตัว อ๋อครอบครัวหนึ่งเลย จับสัญญาณกลับขึ้นแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อจ้าฝากกดติดตาม นำเด้อจ้าพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลาย เจ็บกดสิภาวนา หาเวลาว่างถ่ายคลิปเนาะจ้ะ ตำหุ่งแน่กินมะหุ่งแน่ ให้พี่น้องรับชมอิหยังแปลกใหม่หรือ อาจจะได้ถ่ายแต่บรรยากาศธรรมชาติเนาะมารับไปไสไปเที่ยวไสพี่เนาะก็อยากพี่น้องรับชม คือน้ำคลองบ้านเฮาเลย บ๊ายบายไปเลยจ้า